สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ 28 กันยายน 2024 นะครับผม ขณะนี้เวลาตี 5:45 นาทีนะครับ ฟุตบอลไทยลีก 2 นะครับ หรือเมืองไทยลีกนะครับ นัดที่ 7 <coughs> ขออภัยครับ นัดที่ 7 นะครับ เมื่อวานนี้มีแข่งอยู่ 1 คู่นะครับ เป็นคู่นครศรียูไนเต็ดต้อนรับการไปเยือนของพัทยายูไนเต็ดนะครับผม ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปแอดวิดีโอแอดมินวิ่งไปวิ่งมาก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำเพจที่ดีๆ ต่อไปนะครับผมหากผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้นะครับผมอ่ะต่อเลยครับผม นครศรียูไนเต็ดเมื่อวานนี้เอาฟอร์มดีครับ เอาชนะพัทยายูไนเต็ดไปได้ 3 ประตูต่อ 2 เก็บ 3 แต้มไว้ได้นะครับผมตำแหน่งในตารางเปลี่ยนแปลงเลยครับผม ตำแหน่งในตารางก็ นครศรียูไนเต็ดจะเลื่อนขึ้นมาเป็นอันดับ 3 เลยครับ แข่ง 7 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 2 มีอยู่ 11 แต้มนะครับ เท่ากันกับศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ ที่ 11 แต้มเท่ากันนะครับ ก็ค่อนข้างจะสูสีครับเริ่มสูสีละทีนี้เริ่มสูสีละ ก็ในตารางนี้อัปเดตเมื่อวานนี้เนี่ย จริงๆแล้วแอดเข้าใจว่านครศรีเนี่ย ผลต่างลูกได้เสียเนี่ย จะเป็นรองศรีสะเกษแต่ว่าทางไทยลีก 2เขาเอานครศรีขึ้นมาเป็นลำดับที่ 3 นะครับเอาตามนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับผม ดังนั้นวันนี้จะมีแข่งอยู่หลายคู่นะครับเรามาดูนะครับว่าคู่ไหนบ้างนะครับ มหาสารคาม SBT นะครับ จะต้อนรับการมาเยือนของลำปาง FC นะครับชลบุรี FC นะครับ ทีมจ่าฝูงต้อนรับการมาเยือนของแพร่ยูไนเต็ดนะครับ 18.30 นะครับ แล้วก็ศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของพลังการ FC นะครับ 19.00 เกษตรศาสตร์ FC ต้อนรับการมาเยือนของสมุทรปราการซิตี้นะครับ เวลา 20 นาฬิกานะครับช่องถ่ายทอดสดแอดไฮไลท์สีแดงๆไว้ครับ สามารถติดตามรับชมตามช่องนั้นเลยนะครับ ข้ามไปวันอาทิตย์นะครับ ตราด FC ต้อนรับการมาเยือนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ เวลา 18 นาฬิกาของวันอาทิตย์นะครับวันที่ 29 ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับต้อนรับการมาเยือนของบางกอก FC นะครับ 18.30 นะครับโปลิศเทโรนะครับต้อนรับการมาเยือนของสุพรรณบุรี FC นะครับ สุพรรณบุรีเนี่ยยังบวยของตาราง เอ๊จะไป จะไปที3หรือเปล่าแอดไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าสุพรรณบุรีเนี่ย แอดไปบ่อยๆ <laughs> สนามนะ คู่สุดท้ายของอาทิตย์นี้ครับจันทบุรีนะครับต้อนรับการมาเยือนของอยุธยายูไนเต็ดนะครับ 19.00 ถ้ายังไงก็ฝากถึง แฟนบอล อยุธยานะครับ ท่าน แหมสุดยอดจริงเห็นว่าเรียรายเงินคนละ50 บาทเพื่อเป็นค่าปรับ 20,000 กว่าบาท ในนัดที่ ชลบุรีนะครับผมเจอกับชลบุรีครับแหมสุดยอดจริง ก็ขอชมเชยครับแหมแอดจะไปเชียร์บ่อยๆแอดก็เป็น FC ของอยุธยาเช่นกันนะครับเพราะว่า แอดสมัยทำ YouTube ใหม่ๆก็ไปถ่ายวัดถ่ายวาอยู่ที่ อยุธยาเกือบหมดเลย <laughs> มันด้วยความชอบส่วนตัวครับก็ติดตามรับชม ตามวันเวลา ดังในตารางเลยนะครับผม ส่วน ตารางคะแนนนะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงแอดเลยเอาไว้สไลด์ที่2ครับติดตามรับชมกันได้ครับ cover ด้วยดนตรีเล็กๆ1นาทีนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับสำหรับท่านผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ทุกท่านนะครับขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับผม ฝนไม่ตกมาประมาณ3วันละที่ปทุมธานีก็ อากาศเย็นครับอากาศดีครับอากาศดีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ